แต่ว่านะครับบอนสีท้าวจันทชลเนี่ยยิ่งโตนะครับยิ่งโตเต็มที่เนี่ย สีชมพูของเขาก็จะยิ่งเข้มขึ้นเยิ่มเข้มขึ้นนะฮะเกือบจะไปเป็นสีแดงสดเลยนะครับหรือบางต้นนะฮะที่แบบกัดสวยๆเลยก็อาจจะเป็นการกัดสีแล้วก็การป้ายเป็นแบบสีแดงสดไปเลยก็มีนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกับซันกับช่อง Sunny Plants อีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวซันจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับบอนสีไทยโบราณอีกตัวหนึ่งนะครับที่ อันนี้ไม่ดุเลยนะฮะที่มีความหวานด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็เป็นบอนสีที่มีใบที่สวยมากเป็นบอนสีใบยาวแต่ว่ามีพื้นใบสีชมพูด้วยนะฮะกัดเป็นสีชมพูเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับไปชมกันเลยครับ จริงๆแล้วมันก็อยู่ข้างล่างนี่แหละนะฮะผมเอาเตรียมมาไว้ข้างล่าง จะได้หยิบจับสะดวกนะครับทาดา เห็นไหมฮะทุกคน ก้านของเขาค่อนข้างที่จะยาวเหมือนกันนะอันนี้ต้นเล็กอยู่นะครับยังไม่โตเต็มที่นะฮะแต่ก็อยากจะรีวิวให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เห็นไหมฮะน่าจะเห็นกันเนาะ อ่ะเอาใบสวยๆให้ดูดีกว่า นี่ เห็นไหม อันนี้ชื่อว่าท้าวจันทชลนะครับชาท้าวจันทชลคำว่าเท้า ผมคิดว่าเอ่อน่าจะเป็นบอนสี สำหรับผู้หญิงเนาะเป็นชื่อผู้หญิงเนาะท้าวจันทชลผมคือไม่ได้หาข้อมูลมานะต้นนี้ว่าท้าวจันทชลเป็นใครยังไงนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าค่อนข้างที่จะ มันหาข้อมูลยากยังไงก็ไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าเนาะสำหรับท้าวจันทชลนะฮะทุกคนจะเห็นว่าบอนสีตัวนี้มันจะมีกัดสีชมพูเห็นไหม เป็นเม็ดเม็ดเม็ดสีชมพูนะครับไม่แดงเลยนะเป็นสีชมพู แล้วก็บางใบนะฮะก็จะป้าย ป้ายเป็นสีชมพูเหมือนกันอันนี้ใบนี้สวยสุดละ นี่นี่ นี่นะฮะ เขาก็จะป้ายเป็นสีชมพูอย่างนี้เลยนะครับสวยมากๆเลย สำหรับพื้นใบของท้าวจันทชลนะฮะก็เป็นสีเขียวเข้มนะครับสีเขียวเข้มนะ อันนี้สีเขียวอ่อน <laughs> อันนี้สีเขียวเข้มนะฮะแล้วก็เป็นลักษณะของใบยาวนะครับบอนสีใบยาวเนี่ยก็จะหูฉีกลึกถึงสะดือนะครับแล้วก็จะมีความเรียวยาวสมชื่อของเขานะฮะเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับของท้าวจันทชลคือใบจะค่อนข้างเป็นริ้วๆนะครับ เป็นริ้วๆนะฮะ คล้ายๆเหมือนถูกลมพัดตลอดอ่ะ อ่ะมาดูที่ป้ายนะครับป้ายก็เป็นสีชมพูเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ใบหวยด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทุกคนดูนะว่าเป็นเลขอะไรนะ แล้วก็ตรงสะดือนะครับสะดือค่อนข้างที่จะเป็นสีแดงนะครับสะดือเนี่ยนะฮะสีแดงเลย ก้านใบนะครับก้านใบเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็จะมีเสี้ยนอยู่นะเมื่อกี้เห็นเสี้ยนไหมเห็นเสี้ยนแวบๆ มีเสี้ยนแต่ว่าไม่ชัดนะฮะ ก้านก็จะเป็นสีเขียวแต่พอโตเต็มที่คิดว่าน่าจะออกไปทางน้ำตาลหน่อยนึงเห็นไหม ความสูงนะครับก็เป็นบอนสีบอนสีทรงเนี่ยบอนสีใบยาวทรงไทยบอนสี ใบยาวบอนสีไทยโบราณอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างที่จะ เป็นบอนสีที่มีทรงสูงนะครับส่วนใหญ่จะทรงสูง บอนสีที่มีทรงสูงเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับบอนสีประเภท ใบยาว ใบไทย ใบกลมจริงๆมันก็มีทุกใบเนาะ <laughs> แต่ใบยาวจะมีสองทรงที่ชัดเจนนะฮะก็คือทรงสูงกับทรงเตี้ยพุ่มนะฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย บอนสีประเภทใบไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทรงสูงทั้งหมดเลยนะครับหายากที่จะเป็นทรงแบบเตี้ยๆเล็กๆพุ่มๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะแต่ก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยมีนะฮะ อ่ะเรามาเข้ากันต่อกันที่ท้าวจันทชลนะครับ บริเวณที่โดนกัดสีเนี่ยเขาจะมีเม็ดสีแดงๆและเลื่อนเลื่อนนะฮะบริเวณที่ไม่โดนป้ายเอ้ยเมื่อกี้ <laughs> พูดคำว่าอะไรบริเวณที่มีป้ายนะฮะจะมีเม็ดสีแดงๆนี่เห็นไหม ส่วนบริเวณที่ไม่ได้ป้ายก็จะเป็นเม็ดสีชมพูนะครับ เนี่ย เป็นเม็ดสีแดงนะฮะ บริเวณที่ไม่ป้ายเป็นเม็ดสีชมพู ใบของเขาเนี่ยมีความสวยอยู่แล้วแหละนะครับผมว่าถ้ายิ่งโตขึ้นอ่ะมันจะใบยิ่งใหญ่ขึ้นเนาะอันนี้มันเป็นต้นเล็กอยู่ใบยังไม่เท่าฝ่ามือเลยแต่พอต้นใหญ่ขึ้นเนี่ยใบเขาจะใหญ่เท่าฝ่ามือนะบอนสีประเภทเนี้ยใหญ่เท่าเท่าฝ่ามือเลยแล้วก็ตรงเนี้ย สะโพกเขาอ่ะจะกว้างขึ้นนะฮะ ยิ่งยิ่งโตสะโพกยิ่งกว้างแล้วก็เป็นริ้วสวยเลยนะครับสำหรับบอนสีใบยาว นะฮะ แต่ว่านะครับบอนสีท้าวจันทชลเนี่ยยิ่งโตนะครับยิ่งโตเต็มที่เนี่ย สีชมพูของเขาก็จะยิ่งเข้มขึ้นเยี่ยมเข้มขึ้นนะฮะเกือบจะไปเป็นสีแดงสดเลยนะครับหรือบางต้นนะฮะที่แบบกัดสวยๆเลยก็อาจจะเป็นการกัดสีแล้วก็การป้ายเป็นแบบสีแดงสดไปเลยก็มีนะฮะ นี่เลยเดี๋ยวเราเอาตั้งคู่กับบอนสีไทยโบราณอีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมใบของเขาก็จะคล้ายๆกันนะเดี๋ยวจบจากรีวิว ท้าวจันทชลเดี๋ยวเรามารีวิวบอนสีโบราณตัวนี้กันต่อเลย นะฮะ สวยมากเหมือนผ้าไหมเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระดูกนะฮะกระดูกของท้าวจันทชลเนี่ยก็เป็นสีเดียวกันกับพื้นใบเลยนะครับ ก็คือสีเขียวอะแต่ว่าเวลาเขามาบริเวณที่โดนกัดเขาก็จะเป็นตามสีนั้นแหละนะฮะที่โดนป้ายก็จะเป็นตามสีนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ท้าวจันทชลนะฮะ มาในเรื่องของ ราคากันบ้างเนาะทุกคนน่าจะอยากรู้ในเรื่องของราคานะครับ ราคาต้นที่ผมรีวิวเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณหลักพันขึ้นไปนะครับณตอนนี้นะฮะหลักพันขึ้นไปก็แล้วแต่ว่า เจ้าไหนจะขายเท่าไหร่นะครับตัวเลขตรงไปนะฮะหรือว่าบางคนก็อาจจะถ้ามันสวยๆป้ายแบบ ป้ายสวยกัดสวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องราคาสูงเนาะทุกคนอยากจะให้เข้าใจ <laughs> เพราะบางทีแบบเออ ถ้ามันแบบ กัดน้อยป้ายน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แต่ราคาหลักพันเนี่ยต้นเนี้ยต้นเนี้ยก็หลักพันมันก็ยังไม่ดูดูแล้วก็ยังไม่น่าจะมีหัวน่าจะยังขยายพันธุ์ไม่ได้ก็ต้องเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งนะฮะส่วนต้นเล็กเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นคนเขาโพสต์กันสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีบ้างนะ ถือว่าเป็นบอนสีที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับสาย สายคนที่รักในบอนสีโบราณของไทยนะครับก็น่าสะสมน่าหามาสะสมอีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกันเลยนะครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับบอนสีที่ชื่อว่าท้าวจันทชลนะครับสำหรับส่วนตัวผมแล้วผมก็มองว่าเป็นบอนสีตัวหนึ่งที่ที่มีความสวยนะฮะแล้วก็แปลกดีบอนสีโบราณเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยแบบออกหวานๆแต่อันนี้ออกหวานนะครับออกหวานแต่พอโตเต็มที่เนี่ยก็อาจจะมีดูดุมาบ้างนะสีอาจจะจัดขึ้นนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับท้าวจันทชลนะฮะสำหรับสายบอนสีไทยโบราณนะครับห้ามพลาดเลยนะฮะตัวนี้ สำหรับใครที่ชอบการรีวิวของซันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่วงกลมตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดดูคลิปต่อไปมุมบนซ้ายขวานะครับแล้วเราจะได้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วดูกันว่าเราจะเอาตัวไหนมารีวิวนะครับสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วนะฮะสวัสดีครับ